Estoy aquí un instante.
สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้นะจ๊ะก็มาพบกับครัวหญิงบีชวนทำอาหารจ้า วันนี้นะจ๊ะบีก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูปลานิลผัดซอสมะขามจ้า เมนูนี้นะจ๊ะเป็นเมนูอาหารไทยตั้งแต่สมัยโบราณจ้า แล้วก็วิธีการทำนะจ๊ะก็ไม่ยุ่งยาก ซึ่งณตอนนี้เมนูนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำทานกันมากนะจ๊ะ วันนี้บีก็เลยมาแบ่งปันสูตรให้เพื่อนๆได้ไปทำตามกันเลยจ้า รับรองว่าเมนูนี้เพื่อนๆต้องชอบอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ เอาละจ้าเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้าว่าจะน่าทานและอร่อยแค่ไหนจ้า ไปกันเลยจ้า ปลานิลผัดซอสมะขามก็มีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะจ๊ะ มีปลานิล พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดง ต้นหอม ขิงซอย เห็ดหอมซอย แป้งทอดกรอบ แป้งมัน น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำปลา ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะก็ให้เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ แล้วก็ให้เราเปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เพื่อที่จะเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขามก่อนจ้า ให้เราคนไปมาเรื่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำมะขามของเราก็ข้นดีแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดไฟได้เลยจ้า แล้วขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า เพื่อที่จะได้ทอดปลานะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งให้น้ำมันเนี่ยมีความร้อนก่อนนะจ๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เรานำปลาเนี่ยมาคลุกกับแป้งทอดกรอบเลยจ้า เพื่อที่จะนำไปทอดนะจ๊ะ ปลาจะได้ทั้งเหลืองแล้วก็ทั้งกรอบดีจ้า พอเราชุบแป้งเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราสลัดแป้งออกนิดนึงนะ แล้วก็นำไปทอดเลยจ้า พอเรานำปลาไปทอดหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ปลาเนี่ยทั้งสุกแล้วก็ทั้งเหลืองทั้งกรอบดีเลยจ้า ตอนนี้ปลาของเราก็ทอดจนสุกเหลืองกรอบดีแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราเนี่ยตักพักไว้ก่อนเลยจ้า
Vida no puede esperar en un mundo cambiante.
และขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ก็ให้เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า แล้วก็นำเห็ดหอมลงไปผัดก่อนเลยจ้า
Y reír y bailar.
เห็ดหอมเนี่ยเราจะใช้เป็นสดหรือว่าเป็นแห้งก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยจ้า ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะจ๊ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างหอมดีเลยจ้า พอทุกอย่างหอมดีแล้วก็ให้เราปรุงด้วยน้ำปลานะจ๊ะ ซอสปรุงรสจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะขามนะจ๊ะ
No existe algo imposible, es perder.
แล้วเราก็ผัดให้ทุกอย่างเนี่ยหอมดีเลยจ้า ให้เข้ากันดีนะจ๊ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่แป้งมันจ้า แป้งมันให้เราผสมน้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็คนอีกรอบนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะจ๊ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเลยจ้า ผัดไม่ต้องนานมากนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ หอมมากๆเลยจ้า
Es volar lejos sin miedo.
เสร็จแล้วจ้า ปลานิลผัดซอสมะขามของเราจ้า หอมๆน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะว่าจะอร่อยแค่ไหนจ้า นี่จ้า ชิมกันเลย อืม อร่อยมากๆเลยจ้า บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆจ้า มีความหอมของน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ แล้วก็ขิงจ้ะ ที่เราใส่ลงไปและตัวซอสก็เข้าไปในเนื้อปลาดีมากเลยนะจ๊ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดหน่อยจ้า สูตรนี้รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะจ๊ะ สูตรนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยจ้า จะทำกินหรือว่าทำขายก็ดีนะจ๊ะ รับรองว่าเมนูนี้ปังๆอย่างแน่นอนเลยจ้า และถ้าเพื่อนๆคนไหนจ๊ะที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์กับผู้คน ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามในเพจครัวหญิงบีชวนทำอาหารได้เลยจ้า แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้บีคนละดวงสองดวงด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีเนี่ยได้นำเมนูใหม่ๆสูตรเด็ดๆมาฝากอีกจ้า และเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะจ๊ะ วันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เมนูหน้าจ้า
Estoy aquí un instante. I put my jeans on, la vida no puede esperar en un mundo cambiante. Mi motivo en la